สาม
วันนี้เราอยู่กับตัวนี้
สอง นั่งไม่รีบลงมาเลยพี่รีบอ่ะ หนึ่ง
วันนี้เราอยู่กับตัวนี้นะครับ เอส เอส ดี ยี่ห้อ ดับเบิลยู ดี Black
วิวดี
เมื่อกี้เราก็ถกเถียงกันอยู่นะว่ามันออกเสียงว่า ดับเบิลยู ดี หรือ ดับเบิลยู ดี กันแน่กับทีมงานเรา ซึ่งผมไปค้นมาแล้วล่ะ คือคลิปต่างประเทศเนี่ยเขาออกเสียง ดับเบิลยู ดี กันหมดเลย แต่คลิปไทยเนี่ยออกเสียง ดับเบิลยู ดี กันทุกช่องเลยจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็ผู้ชมทางบ้านดูแล้วคุณออกเสียงกันว่าอะไร W หรือ W เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ เราก็อยากรู้เหมือนกัน อ่ะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ของทาง WD Black นะ ในซีรีส์ เจ็ด ของเขารุ่น เจ็ดเจ็ดศูนย์ นั่นเองนะ ก็น่าจะเป็นตัวท็อปที่สุดของ เจ็ด ตอนนี้นะ ก็เป็น NVMe นะครับ เอ็ม ทู เป็น พี ซี ไอ Express Gen สี่ ด้วยนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม บี พี เอส เลยทีเดียวเชียว ก็น่าจะแรงที่สุดของซีรีส์ เจ็ด นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการ Gen สี่ แต่ งบไปไม่ถึงเจ้าตัว แปดห้าศูนย์ นะครับ มาที่ตัวนี้ได้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
สี่พันสามร้อยเก้าสิบ ประมาณนั้น
อ่าราคาประมาณนั้นแหละครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาท อ่าเรามาแกะกล่อง unbox กัน ตัวนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งเทราไบต์นะ ถ้าเราเคยใช้รุ่นก่อนๆมาเนี่ยก็จะมีชิปเรียงกันแบบเต็มเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับ อะไรๆก็ดีขึ้นนะครับจำนวนชิปเขาก็จะลดลงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีติด label ให้นะครับ ว่าเป็น WD Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ชิปตัว controller นะครับ ใช้ชิปของ SanDisk นะครับ ตัวนี้จะไม่มี heatsink นะ รุ่นนี้จะไม่มีรุ่นที่มี heatsink มาด้วยนะ ก็สามารถใส่ได้กับบอร์ดทุกรุ่น จะมีบอร์ดเผื่อ heat หรือไม่เผื่อใช้ได้หมดเลย เราไปดูการ test เลยนะครับ โดยเทนนะครับ เดี๋ยวเราจะยื่นส่งไม้ต่อ โอเคครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัว test กับไอ้ Crystal Disk Mark นะครับ แล้วก็ Auto นะครับ ตัว Crystal ก็ตามสเปคครับผม ที่ test นะครับ ตัวนี้เนี่ย ได้ สี่จุดเก้าหนึ่ง นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างจาก อ่านะครับ ก็รอบนี้เรามากับ Cyberpunk นะครับ เรามาดูการตั้งค่านะครับ กราฟิกนะครับ ตัวนี้ก็ Ray Trace Low Texture สูงนะครับ พยายามที่จะสูงให้ทั้งหมด นะครับผม อ่า โอเคครับ มา อ่านะครับ ก็เฟรมต่ำสุดก็ สี่สิบแปด นะครับ แต่โดยรวมแล้วคงที่นะครับ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิด ray trace นะครับ เรนเดอร์ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หน้าจอธรรมดานะครับ ไม่ได้ ไม่ได้จอ สี่ เค นะครับผม ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูการ test ตัวอื่นกันเลยครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการ test ออกไปนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็อยู่ที่สเปคคอมที่เราใช้ด้วยนะครับ แต่ก็แน่นอนครับว่าก็อยู่ที่ เอ เอส ดี ที่เราใช้ด้วยเช่นกันนะครับผม มา
คุณมานั่งสรุปกับผมเลยดีกว่ามา แล้วเอาชื่อ
อะไรเงี้ยเหรอพี่
เอาถุงนอนมาด้วยเลย สรุปการใช้งานโดยว่าวันนี้แอร์หนาวนะครับ คือปกติแอร์มันร้อนไง แต่วันนี้คือฝนมันจะตกข้างนอกมันครึ้มมาก
อ๋อ
แล้วมันก็เลยเย็นไปหมด อ่ะ เป็นไงบ้างครับ
อ่าครับสำหรับข้อสรุปของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอยู่สายกลาง แต่เป็นกลางที่อีกนิดนึงก็จะแตะแปดห้าศูนย์แล้วแต่ว่าก็ถือว่า
อืม
ก็นิดนึงอะนะ แต่ว่าราคาก็โดดกันไปหน่อยนึง ซึ่งตัวเนี้ยความเร็ว ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย ถือว่าเร็ว เร็วขึ้นเยอะในตระกูลซีรีส์เจ็ดเลยทีเดียว แล้วก็ราคาเนี่ย สี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย จับต้องได้แบบง่ายมาก แล้วก็เป็นคือ แทบทุกเดือนก็มีลดราคา มีเซลล์อยู่แล้ว มีโค้ดแจกอยู่แล้วนะแล้วก็
ครับ
ดับเบิลยู ดี เนี่ยทำโปรบ่อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าประกัน ห้า ปี ครอบคลุมตามซีรีส์ WD Black ทุกประการ ตัวนี้ แล้วก็ เอ็ม ทู Gen สี่ อ่านะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุ้มค่าแม้กระทั่งสายทำงานตัดต่อตัวนี้เนี่ยก็ไปได้สวยเหมือนกันนะครับ แน่นอนครับว่าถ้าใครคิดว่าความร้อนมันอาจจะเยอะขึ้นหน่อย ไม่เป็นไร Shopee Lazada ก็จะมีตัว Label ตัวที่เป็นระบายความร้อนที่เป็นซิลิโคนที่เป็นแผ่นแปะเนี่ยมาแปะให้ได้ใช้ซื้อกันไม่กี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับ
มา ครับ
ซื้อได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ทั้งสองอันให้ใน description ให้นะครับผม
แต่ถ้าไม่อยากแปะนะครับ มันจะมีเวอร์ชันที่มี heatsink นะครับ
รุ่นนี้ไม่มี
มีป่ะ มีไม่มีป่ะจะไม่
ก็อัปเกรดนะครับ
รุ่นอัปเกรด
ต้องเพิ่มก็ต้องเพิ่มตังค์นะครับ
ถ้าอยากไม่ไม่อยากแปะ ซื้อเป็นบอร์ดแพงๆครับ มันมี heatsink แปะมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ถือว่าครอบคลุมแล้วแหละจริงๆอันนะ
ครอบคลุมแล้วคุ้มมากๆสำหรับคนที่มีบอร์ด Gen สี่ แล้ว
ใช่ครับ
ต้องการความเร็วระดับ Gen สี่
ใช่ครับ
ไม่ max แต่ก็เร็ว
ถ้าจะ
ส่วนคนมี Gen สาม ใช้ได้เหมือนกันแค่แบบซื้อซื้อไปก่อนเปลี่ยนบอร์ดทีหลัง
ใช้ได้เหมือนกัน อ่าใช่ครับ
เพราะว่าความเร็วมันก็จะได้แค่สูงสุดตาม Gen สาม
ก็ตันตัน Gen สามใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอกันผมว่าตอนนี้ก็คงแบบรอสตาร์ท Gen ห้ากันแล้วนะครับ
ครับ
ก็ลองติดตามดูตัวเนี้ยถือว่าราคาคุ้มค่า คุ้มราคาเป็น WD_BLACK ด้วยแน่นอนว่าเชื่อใจได้แน่นอนว่าเป็น WD Black นะครับ
ครับผมรับประกันห้าปี สี่สามเก้าศูนย์ บาทโดยประมาณ
ใช่โดยประมาณ
ไปดูกันได้เดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ